สวัสดีครับอยู่ผมในทำคุงวันนี้ผมมาคุยเรื่องประวัติความเป็นมาของผมนั่นเองนะครับหนึ่งนะครับความเป็นมาของผมคือ ตอนแรกผมใช้ชื่อช่องนี้ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะ YouTube ผมก็เป็นแบบนี้ไม่รู้เป็นไรนะ ผมเปิดให้ดูครับ ลองจำชื่อเลย นะฮะ จำชื่อได้เลยครับเนี่ยโกเกมทีวีนะครับ ผมจะจำชื่อโกเกมทีวีได้เลยครับนี่หก sub นะครับ นี่คือคลิปที่ผมลงไปทั้งหมดนะครับแล้วก็นี่นะครับที่ผมติดตามไป แล้วแล้วตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ชื่อหน้านี้เนื่องจากผมจำชื่อและไม่ จำไม่ได้นะครับผมใส่รหัสไปก็รหัสผิดเหมือนว่ามีคนแฮกผมนะไปแล้วนะครับ แล้วก็มาอันที่สอง นี่ครับแรมคุงครับ นี่ เนี่ยนะครับก็เนี่ยอันละอันนี้แหละครับแรมคุง นะครับก็อันนี้ก็เหมือนกันครับโดนเหมือนเหมือนโดนแฮกอะแต่มันเข้าไม่ได้จริงๆอะมันแบบใส่ไปรหัสผิดรหัสผิดและรหัสผิดนะครับ นะครับอันนี้ใครแรมคุง Channel ที เอช โอ้จะนะครับก็ก็คนที่เห็นคำว่าแรมคุงนี่ ให้มากด sub channel ผมนะครับกับโกเกมทีวีด้วยผมเพราะผมย้าย channel แล้วลืมรหัสเลยไม่มีโอกาสมาประกาศนะ ข้อสอบคลิปนี้ก็ขอจะไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วนี่ใครเนี่ย ช่องยอดนิยม ไอยีนนะครับคนนี้ยีนนะครับเพื่อนผม นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจะไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยครับบ๊ายบาย กดกด